สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ่อทองบุรีนะครับ เมืองแห่งความอร่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ แหล่งท่องเที่ยว นะครับ ก็จะมีห้องประชุมสินค้าโอท็อปนะครับ นี่ฮะ พอดีผมขี่ผ่านมาหลายครั้งแล้วผมไม่ได้แวะนะครับ ที่นี่ก็จะเปิดประมาณ9 โมงถึง4 ทุ่มนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันว่ามีอะไรไหม เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปเดินชม กินกาแฟสักแป๊บหนึ่งครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยครับ มี อะไรบ้างครับ
อ๋อ ตอนนี้ของเรานะคะก็มีโอท็อปนะคะเป็นสินค้าค่ะดีเด่นนะคะของจังหวัดชลบุรีเลยค่ะทั้งจังหวัดชลบุรีนะคะมี
ครับ ครับ
11 อำเภอค่ะนะคะ ค่ะเป็น โอท็อปที่เราคัดสรรมาแล้วนะคะเป็นฝีมือของชาวบ้านนะคะค่ะจะอยู่ทางด้านนี้นะคะเข้าไป
ครับผม
เข้าไปชมได้ค่ะเข้าไปดูได้ค่ะแล้วก็ราคานะคะเป็นราคาชาวบ้านชาวบ้านนะคะแต่
ครับ ครับผม
งานนะคะออกมาระดับอินเตอร์ค่ะ
ครับตั้งอยู่ที่ไหนครับ
นะคะ
สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ไหนครับ
อำเภอบ่อทองค่ะ
อ๋อชลบุรีนะฮะ
ค่ะอำเภอบ่อทอง ค่ะตำบลเกาะจันทร์
เปิดเวลาเปิดนะครับ
เอ้ยตำบลวัดสุวรรณวัดสุวรรณค่ะ
อ๋อ ครับผมเวลาเปิดนะครับ
เวลาเปิดนะคะเราเปิดตั้งแต่9โมงเช้านะคะค่ะในโซนของอาหารแล้วก็รับออเดอร์สุดท้ายก็คือ3 ทุ่มแต่นั่งได้ถึง4 ทุ่ม
อ๋อโอเคครับ
ค่ะแล้วก็มุมสบายๆนะคะกาแฟนะคะบอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก
ครับ โอเคครับ
นะคะกาแฟเปิดตั้งแต่7 โมงเช้านะคะปิด2 ทุ่มค่ะ
อ๋อ
ค่ะสถานที่ของเราจะเปิดไฟเมืองของเรานี่จะเปิดไฟสว่างไสวนะคะ
สวยงามเลยใช่ไหม
ค่ะต้อนรับตลอดเวลาค่ะนะคะ
ครับผม
ตอนเย็นจะสวยมาก
แล้วสำหรับห้องพักนี้
ค่ะ
ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ห้องพักค่ะในส่วนของห้องพักของเราจะประมาณอีก2 เดือน
อ๋อครับ 2เดือนเปิดจองได้นะฮะโอเคครับ
2 เดือนนะคะ ค่ะค่ะเปิดจองได้ค่ะ
โอเคครับผม
นะคะ มาไม่ยากค่ะมาไม่ยากเพราะว่าของเราเนี่ย เป็นช่วงนะคะรอยต่อได้ถึง5 จังหวัดเลยค่ะ
โอ้ครับผม
นะคะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผมสำหรับข้อมูลครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ทางมาซิงเกิลครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมข้างในสักครู่นะครับ สวยงามครับ อ๋อ ครับ
นะคะ
ก็
ก็ถ่ายรูปจะเป็นมุมนี้เลยค่ะ
ถือว่าสวยงามนะครับ ฝั่งโน้น
ก็ ตรงนั้นจะเป็นส่วนของรีสอร์ท
ฝั่งโน้นจะมี เสียงเพลงดังครับ เราก็จะเดิน สวยงามนะครับ นี่ครับ ก็จะมี ห้องพัก มีร้านกาแฟ มีร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะเดินชม บรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ว่าสวยขนาดไหน ผมขี่ผ่านหลายรอบแล้วนะฮะแต่ว่าผมไม่มี โอกาสได้แวะเข้ามา ฝนตกมั่ง แล้วก็ขี่มาแล้วก็มันจะมืดมั่งอะไรมั่งนะครับ ผมก็เลยไม่ได้แวะ วันนี้ก็เลยถือโอกาส แวะมาชมความงามนะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ก็จะมีห้องพักด้วยนะครับ อนาคตอีก2 เดือนเห็น ทาง เห็นทางไอ้ประชาสัมพันธ์เขาบอกว่า อีกประมาณ2 เดือนก็จะมีห้องพักด้วยครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ บ่อทองนะครับอำเภอบ่อทองเส้นทางลัดมานะครับ ทางพนัสนิคม นี่ฮะ บรรยากาศ ร่มรื่นนะครับ สวยงามมาก มีบ่อน้ำมีอะไรนะครับ มีห้องพัก ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ประมาณ2 เดือนก็จะมี ห้องพักมีอะไรให้พักด้วยนะครับ มีห้องสัมมนา มีร้านอาหารมีอะไรเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีร้านกาแฟด้วย นี่ฮะ บรรยากาศ สุดยอดนะครับ เป็น บ้านไม้ ส่วนด้านข้างหลังก็ ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ ก็ยังสร้างกันอยู่ตอนนี้ ยังมีทีมช่างสร้างอยู่ครับสวยงาม ข้างหลังก็จะเป็นมี นี่ครับ จะมีนาข้าวด้วย สวยงามครับ ก็เป็นแลนด์มาร์ค จุดชมวิว จุดพักผ่อน จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งครับ ของอำเภอบ่อทองชลบุรีนะครับ นี่ฮะ สวยงาม จะมี นี่ฮะสวยงามครับ นี่ครับจะมีกระจกบานใหญ่ เป็นบ้านทรงไทย สินค้าโอท็อปนะครับ เราไปดูด้านในกันครับมีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ครับ อันนี้เป็นด้านในนะฮะ ขออนุญาตถ่าย คลิปหน่อยนะฮะถ่ายได้ใช่ไหมครับ โอเค ด้านในก็จะมีสินค้าโอท็อป มีของใช้ด้วยนะครับ โอเค นี่ก็จะมี สินค้า อุปโภค แอร์เย็นสบายนะครับข้างใน มีงาน handmade ด้วยนะ อันนี้จะเป็นงาน handmade สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของ มีแมส โอเคครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟ ดื่มสักแป๊บหนึ่งครับ เราจะนั่งรับ follow สักครู่นะ ข้างในก็จะเป็นที่นั่งสบายๆ เป็นบรรยากาศด้านในร้านกาแฟนะครับก็จะมี เสียงเพลงดังนิดนึง ช่วงนี้เรานั่งรอ กาแฟอยู่นะ มีเสียงเพลง บรรยากาศรอบข้างโดยรอบ สวยงาม วัดอะไรสักอย่างที่เราจะไป คือวัดนี้ผมก็ผ่านมาหลายรอบแล้วนะ จะมีแวะตรงนี้ วันนี้เดี๋ยวผมจะแวะดู ถ่ายคลิปสักหน่อย กินกาแฟ สักครู่นะครับ